จะมาเล่นเรานะแต่นี่เพื่อนเราไม่ยอมเราก็ไม่ยอมผมก็เดินออกไปรอให้เพื่อนผมคุยกับมันก่อนผมเดินมาผมก็ตีข้างหลังเลยทีเดียวร่วงเลย
ไปหยิบอะไรมาตีฮะ
ไม้หน้าสาม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะกดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เราพูดถึงแขกรับเชิญเราในวันนี้ก่อนนะฮะเป็นรุ่นใหญ่ไฟกระพริบเขาอยู่ในยุค ลาดยาว108และที่สำคัญเปิดวัยหนุ่มปทุมรุ่นแรกเพื่อไม่การเสียเวลานะครับวันนี้เราพาทุกคนมาพบกับอาจารย์ปาน
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
อุ้ย ไม่ได้อยู่แค่แขกรับเชิญเรานะครับวันนี้รุ่นใหญ่อยู่กันครบเลยนะ สวัสดีครับบังหนุ่มและนี่คือบังหนุ่มกุดีขาวนะผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่คือนะครับพี่คิงมนครครับผมนี่ หลายๆ EP นะพูดถึงพี่คิงมนครนี่นะตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วนี่ marker ที่นี่นะ marker ที่นี่คือพี่สวัยใจร้ายครับผมหรือสวัยสินเอี่ยมครับผมสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีคัรับ
บ โอ้โห อันนี้คือเขามาอยู่ใน EP นี้แต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้อยู่ด้านนู้นครับผมเดินเลยไม่ได้ไง และแขกรับเชิญเราในวันนี้นะนั่นก็คืออาจารย์ปานครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ อันนี้เล่นกันนานไหมครับ
สักพักนะฮะ
เดี๋ยวก่อนครับผมถามนิดนึงคือมารวมกันได้ยังไง
ปกติอาจารย์ปานกับบังเนี่ยสนิทกันมากถ้าไม่ใช่อาจารย์ปานบังก็จะไม่ออกมาไอ้คิงเนี่ยแม่งตัวดี
เขาว่าไอ้คิงเนี่ยนะชี้เลยนะไอ้คิงนะแสดงว่าเขาซี้กันมากนะครับ
เดินหัว แม่งเดินหัว ให้อาจารย์ปานโทรมา หลอกให้บังมานี่เราก็นึกมีเรื่องอะไรด่วนเพราะปกติบังจะไม่ออกจากไม่ออกจากถ้ำอยู่แล้วอยู่แต่ที่บ้านบังก็ไปลอยไหวแล้วลอยบังดุลอีกทีมานี่
บอกว่าพี่คิงมีเรื่อง
ไม่หลอกลอยไหวหลอกบังดุลเนี่ยน้ำเนิ้มมากันหมดเลยทีนี้ มาถึงบังก็บอกว่า ไปเดี๋ยวเขากำลังได้เสียกันเลย ต่อเขาเลยตั้งวงให้เลย
เจ้าภาพเจ้าภาพ
นั่งยิ้มอยู่เลยนั่งยิ้ม ก็สรุปแล้วเอาง่ายๆเลยว่า รุ่นเดียวกันนะครับอยู่ในยุครุ่นเดียวกันเจอพี่คิงเจอ
ครับครับ
จานปานที่ไหนนะครับ
แดนห้าครับแดนห้าแดนท้องถิ่นครับ
แดน 5 ที่
วัยหนุ่มกลางครับ
วัยหนุ่มกลางครับผมนี่นะรุ่นเดอะนะพี่สวัยเจอจานปานครับ
เจอตั้งแต่พิเศษกรุงเทพแล้วครับตั้งแต่ระหูเก่าและพิเศษเทพแล้วครับ
คือเราหูแล้วก็มาพิเศษกรุงเทพถูกไหมพี่
ใช่ครับครับผม
โอ้โห แล้วตีนุ่มเจอกับ จานปานที่
เจอที่วัยหนุ่มปทุม
นี่นะก็คือว่า
ได้ก็ได้อาจารย์ปานเนี่ย รับไปกินอยู่ด้วยกันในห้องเดียวกัน
เดี๋ยวเราไปหาสถานที่พูดคุยกับอาจารย์ปานกันไป ก่อนอื่นสวัสดีครับอาจารย์ปานนี่นะผมขอให้อาจารย์ปานแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปานครับ18อรหันต์หรือปานไชยญาครับ
อ๋อก็คือว่าอาจารย์ชื่อจริงชื่อปาน
ชื่อไชยาลอลำ
ครับผมทำไมเขาเรียกอาจารย์ปานนะอาจารย์
อ๋อน้องๆมานับถือในฐานะที่แบบ เราพยายามสอนในสิ่งที่ดีอย่างพวกตี๋โอรสเงี้ยพีเคเงี้ยพวกเนี้ย
พีเคพระโขนงโอ้ยแสบๆทั้งนั้นเลยนะตี๋โอรสพีเคพระโขนง
ใช่ ใช่พีเค ใช่แล้วก็มายุคหลังๆนี่ก็มีเสือดุสิตใช่
ก็คือว่า อาจารย์ปานบอกว่าพวกนี้คือเคยอาจารย์เคยสอนมาหมด
ใช่เคยบอกเคยสอน
แล้วก็พวกน้องๆก็นับถือ
ใช่ครับ
เรียกกันเป็นอาจารย์
ใช่ครับ
แล้วก็เรียกกันเป็นติดปากกันมาว่าอาจารย์ปานอาจารย์ปานถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นี่นะอาจารย์ปานเป็นคนเกิดที่ไหนฮะ
ชลบุรี
ชลบุรี
ใช่ครับ
ตอนเรียนสมัยเรียนชั้นประถมศึกษาเป็นไงบ้างฮะการเรียน
ผมเรียนไม่เก่งครับแต่ผมดื้อตั้งแต่เด็กรู้สึกว่าตอนนั้นจะขึ้นม.3เกเรแบบกับเพื่อนฝูงชอบไปแกล้งเขาแล้วมัน
อาจารย์ไปจำใครมาหรือไปเห็นใครมาไหมในการแบบเกเรแบบเนี้ย
ไม่ครับ มันเป็นตำนานของพ่อผมถ้าเกิดยุคเราเนี่ยจะไม่รู้จัก
ครับ
ถ้ายุคหลังๆย้อนไปอีกประมาณสัก30-40 ปีอะไปเปิดตำนานดูพวกแดงสิงห์ป่าซุงอะไรพวกเนี้ย
อ๋อนี่ถ้าใคร
พ่อ
search YouTube ก็จะเจอนะ
ใช่ฮะไปเปิดเลยตำนานพวกสิงห์ป่าซุงพวกเสือเทพแถวภาคตะวันออกพวกกำนันปอกกำนันเปาะหลวงจุ๊เจียงอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
พ่อผมก็จะยุคนั้น
ก็จะบอกว่าพ่อของอาจารย์ปานเนี่ย
สิงห์ป่าซุง
อยู่ใน เรียกว่าสายนักเลง
ใช่ครับ
มา
ตั้งแต่
สมัยพ่อ
ใช่
ก็เลยเหมือนได้เรื่องเนื้อเชื้อไขของพ่อมาเยอะมาก
ใช่ครับใช่
ก็เลยเกเรตั้งแต่ประถม3เหตุการณ์เกเรที่อาจารย์ปานมองว่าตัวเองเกเรคืออะไรฮะ
คือชอบไปแกล้งเพื่อนไปต่อยเพื่อนไปอะไรเพื่อนดื้อมาตั้งแต่เด็ก
แล้วเราจบจอดอยู่ที่ป
ป.4
.4
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับอาจารย์ขอโทษดี
เพราะ มันเป็นแบบหนึ่งเราไม่ใส่ใจการเรียนสองเราดื้อพอมาป.4
ครับ
พ่อเสียที่ชลบุรีพอพ่อเสียชีวิต ก็ต้องหนีเข้ากรุงเทพเพราะหนึ่งในตำนานสิงห์ป่าซุงอ่ะมันเป็นคุ้มใครคุ้มมันถ้าเกิดคุ้มนั้นไม่มีหัวเรือหรือไม่มีตัวหลักอยู่เงี้ยเพราะที่ละแวกนั้นอ่ะพ่อเสียเงี้ย
ครับ
เขาจะมาแบบปล่อยวัวปล่อยควายเข้าหมู่บ้านเงี้ย พอเราจับไว้เขาก็จะเอาของพวกของฝากมาให้เงี้ยแต่เราไม่รู้เราว่าในของฝากมีอะไรพวกนี้มันจะฆ่าคนด้วยยาพิษ
อ๋
ก็เลยต้องหนีกัน
เนี่ยนะ โอ้โหก็คือว่าย้อนไปเหมือนคล้ายๆแบบว่าพวกบรรดาพวกเสือพวกโจรป่า
ใช่ ใช่ครับใช่ฮะ
อยู่ไหมคือว่าอยู่เป็นก๊ก
ใช่
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งถ้ากลุ่มหนึ่งเนี่ยขาดหัวเรือคือว่าจะบอกว่าพ่อของอาจารย์ปาเนี่ยเป็นหัวเรือสมมุติว่าถ้าเปรียบเสมือนยุคผมนะก็คือหัวเรือ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ฮะ
ถูกไหมฮะ พอขาดหัวสิ้นหัวไปสิ้นหัวหนึ่งเนี่ยคือลูกบ้านเนี่ย
ใช่ ต้องกระจาย
ต้องกระจายเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะต้อง
ออก ตายหมู่ตายยกหมู่บ้าน
ตายยกหมู่บ้าน
ใช่
โอ้โหเนี่ยนะนี่แค่ประวัติยิบย่อยเริ่มต้นก็เดือดแล้วนะอ่ะทีนี้อาจารย์ปานก็ต้องย้ายมา
กรุงเทพ
อยู่ที่ไหนฮะ
ที่อ่อนนุชระหว่างอ่อนนุชกับซอย93 บางจากเนี่ย
คือมากับแม่ปะ
มากับแม่มาหมดเลย5ชีวิต
ก็คือว่ามีพี่น้องด้วย
น้อง ใช่มีแม่
นะฮะ
มีผมแล้วก็น้องอีก3คน
ก็คืออาจารย์ปานเป็นคนโต
ใช่
ครับ
มาอยู่สลัมซอย93เนี่ยบางจากกับอ่อนนุชมันติดกันแล้วตรงกลางอ่ะตรงกึ่งกลางอ่ะจะเป็นบ้านเฮียแค้วหรือเหลาสวนมะลิตอนนั้น
ซึ่งเป็นคืออดีตนักเลงที่ในตำนานไปแล้วครับ
ใช่เป็นเจ้าพ่อ
ครับเจ้าพ่อ
ตอนนั้นใช่ตอนนั้นเฮียก็ยังมีชีวิตอยู่
นะ ครับ
ผมก็อยู่พวกกับน้าตีพวกตีดำเนินอะไรพวกเนี้ยที่ตายความเฮียผมก็อยู่ในค่ายมวยก็มาอายุประมาณ14-15ก็เกเรแล้วเริ่มเกเรแล้ว
ครับ
เริ่มดื้อแล้วคือไม่เอาอะไร
ก็จะบอกว่าอาจารย์ปานเนี่ยคุกคีเนี่ย คือตั้งแต่สมัยพ่อรุ่นพ่อเราโตมาเนี่ยเราเจอเลยคือสายนักเลงเลยคือพ่อเราคนแรก
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่เจอแล้วก็มากรุงเทพเราก็มาเจอพวกเฮียเหลา
ครับ ใช่ครับ
พวกตำนานเจ้าพ่อพวกนี้อีก
ใช่ใช่ฮะ
แล้วเราก็คุกคีกับคนพวกนี้
ใช่ผมอยู่ในคนพวกเนี้ย
แล้วอาจารย์ปานก็ไม่ได้เรียนอีกเลย
ไม่ได้เรียน
ตั้งแต่ออกมาคราวป .4 พูดถึงอ่อนนุชผมเนี่ยผมขนลุกเลยนะครับผมโคตรขอโทษทีนะต้องบอกก่อนว่าคือยังผมยังไม่บอกอาจารย์ปานนะสถานที่ตรงนี้ผมเคยมาถ่ายทำแล้วเป็น
ใช่ครับ
EP หนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนรักผมเลย
อืม
ก็คือบังปะ
เฮ้ย
ขอโทษที
อ๋อ
ขอโทษอาจารย์ปานดีผมลืมบอกไปแต่คือว่าอาจารย์ปานพูดแล้วอีกอย่างมันมาจวบเหมาะตรงนี้ว่าอาจารย์ปานอยู่ชลบุรีแต่คือว่าย้ายมาอยู่เนี่ยคืออ่อนนุชพออ่อนนุชปุ๊บผมคือนึกถึงบางปะแล้วที่สถานที่ที่เรานั่งคุยอยู่เนี่ยคือที่ผมมาถ่ายบางปะ
อ๋อ อืม อืม
ก็คือบ้านพี่ต่อมาสเตอร์คือมุมนี้เลยนี่นะผมขนลุกอยู่เลยผมยังขนลุกอยู่เลยนะ
อ๋อ เออ นี่ขนลุกครับ
ครับผม
ปะนั่นน้องผม
โอ้ก็นี่นะผมกำลังจะถามว่ามีความสัมพันธ์กันยังไงคือว่าเคยเจอบางปะไหมอะไรไหม
อยู่ด้วยกันครับ
นี่นะฮะอาจารย์ปานเนี่ยคือเป็นพี่น้องกันเลยน้องรักเลย
น้อง
น้องรักเลยนะ
ใช่ มันเคารพและนับถือผมมากไปไหนก็ต้องโทรหา
อืม
วันที่เสียสมมติพรุ่งนี้เสียเนี่ยคืนเนี่ยยังโทรคุยกันเลยบอกให้ผมไปกินข้าวด้วยกันนัดกันกินข้าวนะผมบอกโอเคน้องเดี๋ยวไปเจอที่ไหนมันก็บอกมาแต่มารู้ข่าวอีกทีตอนตี
อืม
3บอกรถชนตื่นมาตอนตี 3นอนไม่หลับความรู้สึกใช่ความรู้สึกน้องนัดเรา
พอรู้ข่าวใช่ไหมฮะ แล้วเหมือนก็คือและก็เป็นประโยคสุดท้าย
ใช่ที่น้องบอก
ในวันนั้นที่น้องบอกโอ้โหนี่นะแล้วก็ขอไว้อะไรให้กับบางปะด้วยนะครับนะในเนื่องถือโอกาสไปเลยแล้วกันนะขอไว้อะไรให้บางปะนะครับแล้วก็จะอยู่ในใจพวกเราเสมอไปนะแล้วก็ตลอดไปนะผมนะ
ใช่ ได้ครับ อืม ก็ขอให้น้องไปพบพระองค์ไวๆ
ครับผม ทีนี้เราย้อนกลับมาที่มุมของอาจารย์ปานนะก็คือมาอยู่เป็นเด็กอ่อนนุชตั้งแต่อายุ
ใช่ 12 11 12
12นะประมาณ11 12นะก็คือเป็นเด็กอ่อนนุชแล้ว
ใช่ฮะ
นะครับผมก็มาเดินในคุกคีวงการเจ้าพ่อ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นชีวิตของอาจารย์ปานเป็นไงต่ออะในการใช้ชีวิต
ตอนนั้นใช้ชีวิตแบบไม่มีจุดมุ่งหมายเสเพไปวันๆเกเรไปวันๆไปเขาแต่ผมยึดหลักการที่ว่าพ่อเคยสอนบอกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องอ่ะไม่มีการเอารัดเอาเปรียบสิ่งไหนที่ช่วยเขาได้ช่วยไปคนทุกคนเขามีสิทธิ์มีโอกาสที่จะตกต่ำแต่สักวันเขาอาจจะยืนขึ้นมาได้
ไม่มี เขาไม่อาจจะตกต่ำเสมอไป
ใช่ชีวิตคนเรา
เพราะฉะนั้นเราอย่ามองข้ามเขาตอนที่เขาตกต่ำถ
อย่ามองข้าม ใชู่
กไหมฮะ
ใช่ฮะช่วยได้เราต้องช่วยกันไป
ทีนี้ใช้ชีวิต เสเพเกเรไปวันๆแล้วสุดท้ายมีเหตุอันใดถึงเราต้องเข้าไป ในสัมผัสคำว่าคุกในตอนปีพศหรือว่าอายุเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
ตอนนั้น19เพื่อนไปมีเรื่องที่อ่อนนุชเนี่ยแหละ
ครับ
ร้านลาบเป็ดป๋าวังถ้ายุคนั้นจะจำได้เลยแบบดังมากเพื่อนผมเขาไปกินเหล้าแต่ผมไม่ได้ไปเพื่อนไป2คนไปมีเรื่องไปโดนก็ตีมาตามผมก็พานไป
ครับ
ให้มันพาไปพอไปถึงผมก็ยิงเลยแหวกแล้วก็ยิงเขาเลยตายหนึ่ง
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะ
เรียกออกมาเลย
เสียชีวิตหนึ่ง
ใช่พิการหนึ่ง
แล้วโดนจับกุมในตอนนั้นเลยไหม
ใช่ไม่ฮะยังไม่โดนครับมันนอนที่บ้านก่อน
ตอนนั้นปีพศอะไร
35
ปี 2535 นะย้อนไปกาลครั้งหนึ่งนะในการอันนี้คือเหตุการณ์แรก
ใช่ครับ
ยังไม่เป็นคดีนะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นหลังจากที่ลงมือไปปุ๊บเรา
กลับมานอนบ้าน7 วันอ่ะพอตำรวจเขาโทรบอกแม่แล้วแม่เขารู้จักกับตำรวจเยอะในสน.พระโขนงยุคนั้นนะเขาก็เลยฝากมาบอกว่า
ครับ
บอกให้ปานะให้นอนอยู่บ้าน7 วันเดี๋ยวจะไปรับ
แล้วแม่ก็มาบอกอาจารย์
ใช่
แล้วอาจารย์ว่าไงฮะ
ก็เอานอนอยู่บ้าน7 วันเราทำเราก็ต้อง ตามนั้นเพราะเราหนีไปไหนไม่ได้อยู่แล้วใช่ก็ต้องไปรับกรรมไป
ครับแหละนะและนี่ก็คือ เป็นคดีครั้งแรก
ใช่
ปี 2535 นั่นก็คือข้อหาที่แจ้งมาฆ่า
ใช่ ฆ่า พยายามฆ่า
และพยายามฆ่า
ใช่
ทีนี้เข้าไปในชั้นโรงพักรอการประกันตัวไหมมีการประกันตัวไหม
ไม่ฮะ ไม่บอกแม่บอกว่าปล่อยเลยตามกรรม
คืออาจารย์บอกแม่เลยไม่ต้องช่วยเหลือ
ใช่ไม่ต้องอะไรทั้งไม่ต้องอะไรทั้งนั้นถ้าแม่คิดถึงลูกแม่ก็ไปไม่คิดถึงก็ไม่ต้อง
โอ้โหอายุ 19นะอาจารย์อายุ19นะ
10ระยะเวลา ใช่ ใช่ครับ
อาจารย์ไม่กลัวเลยเหรอว่าข้างในคุกเนี่ยจะเจออะไรอะไรยังไง
ไม่ พอผมเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีลูกพี่พวกพี่รุนเขาเดินอยู่ในค่ายเขาไปฝากไว้กับผู้คุมขัง
คือเรือนจำแรกที่ก้าวแรกคือเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เขาดูแล พิเศษ ใช่ยุคนั้น
นี่นะ ยุคในปี 2535 เป็นไงบ้างครับบรรยากาศของพิเศษกรุงเทพเป็นไงบ้างตอนนั้น
ใช่ เข้าไปแรกๆแล้ววันสองวันเรายังไม่ปรับตัวถามว่าตื่นเต้นไหมมันก็มีมั่งแต่พออยู่ไปอยู่มาเรามาปรับ อยู่ได้
มันเหมือนแต่มันแตกต่างกับยุคนี้ยังไงฮะตอนนั้นพิเศษกรุงเทพยุคนั้น
โอ้ มันแบบห่างไกลกันมากยุคนั้นคือว่ายุคคุกจริงๆคำว่าคุกกับเรือนจำเนี่ยมันแตกต่างกัน
อ่าฮะ
ทุกวันนี้เขาไม่ได้เรียกคุกเขาเรียกเรือนจำหรือทัณฑสถาน
อืม
คำว่าคุกกับคุกคือว่าคุกให้มันเข้ากันไปเลยคุกคีให้มันเข้ากันมาคุกจริงๆแต่สมัยนี้มันแบบอะไรก็ได้
อืม อืมเนี่ย
ใช่ไหม
นะผมเพิ่งรู้นะว่าผมคิดมาตลอดนะว่าคุกกับเรือนจำเนี่ยคือคำพูดเนี่ยคือความหมายเดียวกันแต่จริงๆแล้วความโหดร้ายความร้ายแรงมันต่างกัน
ใช่ ความเป็นอยู่ ต่างกันใช่ฮะ
ถูกไหมฮะ คำว่าคุกนี่มันคุกจริงๆ
คุกจริงๆ
แต่เรือนจำทัณฑสถานเนี่ยมันยังมีความ
ก็คือ ใช่ ใช่เดี๋ยวนี้คือเรือนจำก็คืออ่อนนุ่มใช่ฮะมันยังคือว่า
อ่อนนุ่มอ่อนมี ยังมีความอ่อนออกมามั่งแต่คุกเนี่ยคือคุก
ใช่ เมื่อก่อนคุกจริงๆ
นะฮะ
เดี๋ยวนี้เรือนจำเราอยากได้อะไรอยากกินอะไรสั่งก็จะมีเมนูตามแบบร้านอาหารที่เราอยากตามสั่งอะไรพวกนี้ให้เราเบิกเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะฟังที่แบบน้องๆมันผ่านมาพวกไอ้เสือไอ้เสือไอ้ตรงไอ้เต๋พวกนี้มันเขาเล่ามามันเป็นแบบนี้
ให้เราเบิก ครับ ครับ
สมัยนี้เพราะเราไม่ได้เข้าไปตั้งเกือบ20 ปีแล้ว เขาปล่อยออกมา
ก็ต้องบอกว่าคือรอบล่าสุดเลยจนมาถึงวันนี้คือ20ปีแล้ว
เกือบ 20 ปีแล้ว
ที่อาจารย์ห่าง หายกันโซ่ตรวน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วพิเศษกรุงเทพตอนนั้นเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่แดนในยุคนั้นคือมันเป็นยังไงฮะมันแยกแดนหรือว่า
ยุคนั้นมันแยกแดนแดนแรกรับก็คือแดนหนึ่งแดนวัยรุ่นคือแดนสองถ้าแดนพวกวิชาชีพแดนสามแดนสี่
แต่นี้อาจารย์เข้าไปอยู่ในแดน
แดนหนึ่งก่อนเลยแดน
หนึ่งซึ่งเป็นแดนแรกรับ
แรกรับ ใช่
เป็นไงฮะเข้าไปกินอายคุกบรรยากาศคุกมันทำให้อาจารย์มีความคิดยังไงตอนนั้นเห็นวันแรก
ตอนนั้นเห็นวันแรกเราก็แบบเราคิดว่าอยากกลับบ้านนะแต่ทำไม่ได้เพราะเราถูกจองจำแล้ว
แล้วเข้าไปก้าวแรกเจอเพื่อนเจอพวกพ้องไหมฮะในการมารับเรา
ถามมันจะมีคนมาถามพวกรุ่นใหญ่พวกรุ่นพี่ๆอะไรก็ถามเป็นเด็กที่ไหนว่าอะไร เราก็บอกอ่อนนุชมันก็มี
ครับ
มันก็อยู่เป็นบาง อ่อนนุชก็อ่อนนุชฝั่งธนก็ฝั่งธนเมื่อก่อนศาลธนไม่มีเรือนจำธนยังไม่มีนะ
ก็จะบอกว่าทั่วสารทิศของกรุงเทพ
ใช่
จะมาอยู่ที่นี่
ต้องไป พิเศษหมด
ถ้าโดนกระทำความผิดคือทุกคนต้องส่งมานี่ถูกไหมฮะ
ใช่ไม่ใช่ครับแต่ศาลธนมันมีอยู่แล้วแต่เรือนจำยังไม่มี
ครับ ก็คือว่าใครตัดจากศาลธนติดเข้าไปนู่นเข้าไปกรุงเทพ
ใช่พิเศษก่อน
ทีนี้ก็คือว่าอาจารย์ก็จะบอกว่าเริ่มต้นจากการที่เข้าไปอยู่ในบ้านเขาก็คือบ้านอ่อนนุชถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้การใช้ชีวิตเป็นอยู่ของอาจารย์เป็นไงตอนแรกๆของการติดคุก
ก็ไปอยู่ แรกๆกินไม่ได้นะแรกๆอะข้าวเคี้ยวเข้าไปฟันแทบหักเลยนะ
ครับ
พอข้าวแดงเมื่อสมัยก่อนเนี่ยแบบมันหินมันกวดทั้งนั้นคำแรกสองคำมันนึกถึงพ่อแม่เลยนึกถึงแม่เลย
เดี๋ยวก่อน ไปยิงเอาเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างนะคดีฆ่านี่พยายามฆ่าไม่คิดถึงพ่อแม่เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวชดใช้กรรม
เออ ไม่คิดไม่เป็นไร เออ
แต่พอเคี้ยวข้าวแดงเก้าคำแรกเนี่ยนะ
ใช่
ร้องหาแม่เลย
ร้องหาแม่เลย ฟันหักหมด
นี่นะคุกจริงๆแล้วแกงอ่ะพี่แกงไงแกง
นี่คุ้งจริงครับ อ่า โอ้แกงปลาระเบิดเขาเรียกว่าพวกแกงปลาระเบิดแล้วมีแกงหน่อไม้หอยเขาเรียกแกงหน่อไม้หอยนี่แกงปราบเซียน
ทำไมครับ
พวกนี้มันทำแบบให้น้ำเหลืองเราเสีย พวกเห็ดตะมอยพวกที่เป็นหงเป็นเห็ดนะสมัยนี้ไม่มีนะแกงหน่อไม้หอยอะหอยแมงภู่อะที่เราตากแห้งอะไม่มี
อืม ครับ ในเราอยู่ในระหว่างรอการตัดสินก็คือว่ายังไม่ตัดสินใช่ไหม
ใช่
แล้วอาจารย์การเป็นอยู่อาจารย์มีเรื่องมีราวมีใครมาหาเรื่องไหมหรือเรา
เรา ด้วยมากเราไม่ได้เข้าไปหาเรื่องเขาหรอกเราเข้ามาหาเรื่องในบ้านอะไรพวกเนี้ยเราก็พยายามใจเย็นนะเราเป็นเด็กแต่ก็ลองรอฟังผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาว่าไงผู้ใหญ่เขาบอกอ้าว
ครับ
ปล่อยมันคือผู้ใหญ่เราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องมองกับศึกษาว่าเฮ้ยผู้ใหญ่เขาพูดถูกไหมเขายอมที่เขายอมนี่เพราะอะไรเขาต้องมีเหตุผลใช่ไหมไม่ใช่ว่าคนเรากลัวเขายอมไม่ใช่
อืม จะยอมเขาอย่างเดียวโดยไม่มีเหตุผลก็ไม่ได้
มันไม่ ได้เราบางทีเราจะเดินสายนักเลงเราต้องเปิดใจกว้างเรื่องเล็กๆน้อยๆเราไม่ต้องมาใส่ใจอะไรพวกนี้
ครับ ครับอืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามันก็ลืมไปเองแต่ถ้าเกิดหนักหนาสาหัสมันก็ยอมกันไม่ได้
ครับ ทีนี้แล้วอาจารย์ สุดท้ายแล้วก็ถึงวันตัดสินไหมหรือว่าถึงวันตัดสินถูกไหมฮะ
วัดตัดสิน ใช่ใช่
ในวันพิพากษาก็คือมีความตื่นเต้นไหมแล้วว่ามีความที่แบบว่าเรียนรู้ไหมหรือมีคนบอกไหมว่าเราคดีเราจะต้องประมาณเท่าไหร่ตัดสินมาเท่าไหร่
อยู่ข้างในผมศึกษา
ครับ
มันจะมีพวกทนายปงทนายปี๊บอ่ะ
ทนายปี๊บคือ
คือทนายปี๊บเนี่ยจะมีปี๊บอยู่ใบหนึ่งสะพายข้างหลังเมื่อก่อนสมัยก่อนจะไม่มีตู้ล็อกเกอร์นะไม่มีนะมีปี๊บคือเก็บของเก็บกาแฟมาโมม่าปี๊บจะไปไหนก็ยกปี๊บตามเงี้ย
อือฮึ ครับ เหมือนจอมยุทธเลยก็คือว่ามีกับ
เดินตามปี๊บใช่ใช่สะพายนั่นแหละนั่นแหละใช่
ใช่ไหม แล้วก็เล่ร่อนพเนจรมาเรื่อย
เออใช่ใช่ใช่ขึ้นขังที่เอาปี๊บไปวางปี๊บใครปี๊บมันแล้วก็ล็อกกุญแจพอเช้ามาก็มาเปิดปี๊บชงกาแฟอ่านหนังสือเนี่ยพวกนี้ก็จะเก่งเรื่อง
อืม
การแบบว่าสู้คดีการเอาตัวรอดอะไรพวกเนี้ยเขาจะบอก
เหมือนบัณฑิตกำลังจะไปเจาะไปสอบจอมหงวนเลยนะก็คือว่าขึ้นไปหาที่เรียนถูกไหมฮะแล้วก็มีปี๊บอยู่อันนึงในนั้นก็คือว่าครบหมดทุกอย่าง
ใช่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  ใช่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  ใช่ ใช่
ปากกาดินสอหนังสือกาแฟขันสบู่ทุกอย่างก็เหมือนตู้ล็อกเกอร์เคลื่อนที่
มีขันสบงสบู่อะไรมั้ย อ่า ใช่ใช่ใช่
สมัยนั้นใช้เป็นปี๊บ
ใช่ใช่มันปี๊บ
ก็คือว่าเราเรียกว่าทนายปี๊บ
ใช่ทนายปี๊บเขาจะบอกเขาจะสอนแต่เราชั่งใจไว้แล้วว่ามันต้องเป็นแบบเนี้ย
ครับ แล้วสุดท้ายเราชั่งใจไว้เท่าไหร่
ที่ไปอ่ะเห็นรุ่นพี่มาแล้วว่าคดีเดียวกับเราเนี่ยฆ่าพยายามฆ่าเนี่ยเขาตลอดยกตลอดยกประหารมั่งยกตลอดมั่งแต่เรามันดีอย่างหนึ่งคือเรายังเด็ก
เยาวชน
เยาวชนอยู่
ครับ
วันนั้นขึ้นศาลไปพิพากษาศาลยกตลอดเอ้ยศาลยกตลอดแหละ
นี่นะสุดท้ายแล้ว
ลด1 ใน 3
ยกมาทั้งหมดคือ2คดีตัดพร้อมกันเลยฮะ
ใช่คดีมันกรรมเดียวคณะประกรรมเดียว
เป็ นกรรมเดียวกันก็คือว่ายกมาตลอดชีวิต
ใช่ ใช่ ลด 1 ใน
แล้ว
3
ลด1 ใน 3มาจากเนื่องจากว่าเยาวชน
ใช่
และรับสารภาพใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ฮะ
ลด1 ใน 3เหลือ
40
40 ปีเป็นไงบ้างครับกับตัวเลขที่อาจารย์ได้รับ40 ปีคือเต็มหู2หูถูกไหม
ครับ ใช่ใช่แม่ถึงก็ขาเข่าอ่อนไปเลย
แล้วก่อนที่ตัดสินเราคิดมาเยอะกว่าหรือน้อยกว่า 40เราคิดมาเยอะกว่าใช่ไหม
น่าเยอะกว่า ใช่เพราะในบ้านเพื่อนนะไปกันมายุคเดียวกับเราไปตลอดหมด
ครับ หลังจากนี้เคยคิดไหมว่าเราจะอยู่ยังไง40 ปีวะ
คิดเหมือนกันครับคิดว่ากูต้องอยู่ให้ได้คิดอย่างเดียวจะอยู่ให้ได้เขามากกว่ากูเขายังอยู่ได้กูน้อยกว่าเขากูมีตัวเลขกูต้องอยู่ให้ได้อะไรประมาณเนี้ย
ครับ เป็นความคิดที่ให้กำลังใจตัวเอง นะที่แบบว่าคิดดีคิดบวกแล้วหลังจากนั้นมีความคิดยังไงต่อไปในการใช้ชีวิตในคุกเนี่ยอีก40 ปีเนี่ยที่จะทำตัวเองยังไงคิดยังไงฮะอาจารย์ตอนนั้น
ตอนแรกยังคิดอะไรไม่ถูกอ่ะพอตัดสินมาวันนี้40 ปีพิเศษกรุงเทพนะต้องรีบย้ายออกก่อนเลยคือทำเรื่องเช้ามาย้ายไปเรือนจำ
คือเราทำเรื่องเอง
ไม่ทางเรือนจำก็แทงเรื่องมาเลยว่าคนนี้โทษสูงอยู่ไม่ได้นะ
ก็คือว่าตอนนั้นคือรองรับไม่ได้ไม่เกินเท่าไหร่ฮะ
เรือนจำ ไม่ได้ 10 ปี
10 ปี
เรือนจำพิเศษกรุงเทพรับได้แค่ 10
ก็คือจะอัตโนมัติเลยนะฮะ
ใช่แค่ 10
อ่ะทีนี้การย้ายไปที่เรือนจำกลางคลองเปรม
คลองเปรม ใช่
ปี
ปี37หรือ38เนี่ย
2500ประมาณนั้นนะ37หรือ38ประมาณนี้พอเข้าไป
เข้าไปไปแดนแรกรับ <coughs> ไปแดนแรกรับแดน6ก่อนไปอยู่ก็ไปเจอ แถวบ้านอีก อยู่แดน6แดนแรกรับก่อนไปอยู่ได้ประมาณสัก7 วันมั้งแล้วก็ย้ายไปแดน4
อ้าวย้ายจากเนื่องจากสาเหตุ
เพราะแดนนั้นเป็นแดนแรกรับเฉยๆจำแนกออกไป
แดนจำแนกพอเราจำแล้วเราก็จำแนกไปแดน4
ใช่ไปฝึกวิชาชีพแล้วก็บอกว่าเรามั่วไปมั่งอะไรอะไรมั่งบอกเก่งช่างไม้ฟังเขามาพวกผู้ใหญ่เฮ้ยมึงไปแดน4นะสบายอะไรพวกเนี้ยมันการเป็นอยู่มันดี
ครับ ครับ คือตอนนั้นก็หัวเดียวกันเทียมรีบมาตลอดคือไม่มีแบบเพื่อนซี
ใช่
buddy ปรึกษาไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มีพอเราย้ายไปแดน4ตอนนี้ไปเจอพรรคพวก
ครับ
ที่เคยอยู่พิเศษด้วยกันน่ะก็ไปอยู่บ้านเดียวกัน ตอนนี้ก็รวมเป็นก๊วนละเป็นแก๊งเอ๊ะนี่บางนู้นเอ๊ะนี่บางนี้เอ๊ะนี่เขตนู้นเขตนี้เขาจะแบ่งกัน
แล้วเราคือบาง
เรากทม
กทม
อ่อนนุช
อ่อนนุช
นั่นแหละเราก็อยู่บางเรา
นะฮะ
ก็เริ่มละ เริ่มออกลายอยู่กับพวกเยอะใช่แล้วเราเป็นเด็ก
นะฮะ
เราพวกเฮไหนเราเฮนั่นไงพอเราไม่คิดนี่ตัวเลขเรามันก็เยอะ
นะฮะ แล้วบวกกับชีวิตเราเดินสายนักเลงมาตั้งแต่เด็กด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ตอนแรกไม่มีลายมีแต่คนเขาข่มขู่ไอ้พวกมีลายไม่มาโชว์สักลงสักลายเดินให้เพ่นพ่านมาขู่เราเงี้ยเห็นเราเป็นเด็กอะไรพวกนี้เราก็เอา
ครั้งเหตุการณ์แรกในคุกเป็นเหตุการณ์อะไรฮะเป็นไงฮะเล่ารายละเอียดนิดนึงอาจารย์
ตีเขา ตีคือแบบ เราอาบน้ำอยู่อะอาบน้ำกับเพื่อนๆกินข้าวจะขึ้นตึกแล้วเขามา แบบว่ามองอะไรเราเป็นเด็ก อะไรพวกนี้แล้วมาเดินแบบว่ามองเราเป็นแบบคล้ายๆแบบมีตัวอะไรพวกเนี้ย
อ๋อมองเราเหมือนหน้าอ่อนน่ะถ้าสมัยผมก็คือหน้าอ่อน
มองเราหน้าอ่อนอะไรพวกเนี้ย ใช่ จะมาเล่นเรานะแต่นี่เพื่อนเราไม่ยอมเราก็ไม่ยอมผมก็เดินออกไปรอให้เพื่อนผมคุยกับมันก่อนเดินมาผมก็ตีข้างหลังเลยทีเดียวร่วงเลย
ไปหยิบอะไรมาตีฮะ
ไม้หน้าสามเพราะแดนสี่มันแดนช่างไม้
ไม้หน้าสาม ตีเข้าที่
ตีเข้าในหัวเนี่ย
ท้ายทอยเลย
หลับ
ทีแรกหลับเลยโอ้โห
เลย เกมเลย
แล้วก็โดนเจ้าที่จับได้
จับได้แล้วก็โดนทำโทษซะ
เป็นไงฮะในความรู้สึกยังไงเป็นไงการ
นะ
คือการโดนทำโทษของคุกสมัยนั้นเป็นยังไงบ้างอาจารย์
โอ้มันมีให้เรามันมีแค่ให้เราแค่สองตัวเลือกระหว่างไอ้กองที่เป็นลูกตุ้มอ่ะกับด้ามจอบ
สองอย่างเลยนะไม่อยากจะเลือกเลยนะที่พูดมาเนี่ย
นี่ ไม่คือเลือก แต่ต้องเลือก
แล้วเป็นไงฮะในรสชาติของไม้แรกของ
แล้ว ไม้แรก
การอยู่คุก พอลงหลังไปเป็นไงฮะ
หายใจไม่ออกเลยแน่นไปหมด
แล้วตกลงอาจารย์เลือกอะไร
เลือกด้ามจอบ
ด้ามจอบ
ใช่
ดังนั้นหลังจากนั้นเป็นไงฮะคือขึ้นซอยขังซอยไหมตอนนั้นมีเรื่องกัน
ขึ้นไปฮะ
ขึ้น
ขึ้นไปขังซอยอยู่3 เดือนแล้วก็ลง
ทีนี้ประสบการณ์แรกมาแล้วเป็นไงฮะ เลือดสูบฉีดไหม
พอลงมาก็บ้าเพราะช่วงนั้นก็ต้องมีลายช่วงนั้นเริ่มมีรอยสักแล้ว
ครับ
เอาละ ลงมาก็เริ่มบ้าเริ่มแบบไม่มีใครยุ่งด้วยเพราะว่าถ้าเกิดไอ้เด็กพวกนี้ไปยุ่งกับมันมากมันเอาแน่ช่วงนั้นมันมีโปรแกรมย้ายเรือนจำอยู่แดน4อะไรย้ายเรือนจำไปที่ไปหนุ่มบางเขน
อืม วัยหนุ่มบางเขน
ใช่
ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วถูกไหมฮะ
ไม่มีแล้ว ใช่ฮะ
ก็จะบอกว่าอาจารย์มีชื่อย้ายไปที่วัยหนุ่มบางเขน
ใช่
ถูกไหมฮะตอนนั้นวัยหนุ่มบางเขนที่ตั้งอยู่ตรงไหนฮะ
ใช่ เป็นฟื้นฟูตอนนี้เป็นฟื้นฟูทุกวันเนี้ยที่เป็นฟื้นฟูอยู่ทุกวันเนี้ยแดน12
ครับ
13ที่เป็นฟื้นฟูพวก
อืม ก็อยู่ก็คือว่าจะอยู่บอกว่าจะอยู่พื้นที่เดียวกันใกล้ๆกันเลยถูกไหมฮะ
ใช่เป็นกำแพงเรือนจำของคลองเปรม
ตอนนั้นแล้ว แผนผังของวัยหนุ่มบางเขนเป็นยังไงบ้าง
มันแคบๆเองเป็นแบบแค่2แดน
มีสองแดนแดนหนึ่งกับแดนสองแดนหนึ่งนี่อยู่ได้ประมาณกี่คนนะ
ใช่กับแดน 2 แดนหนึ่งอยู่ได้ประมาณ700-800คน
อืม
ต่อแดนนะ
ก็ถือว่าเล็ก
นี่ถือว่า นี่
เล็กนะ
แดนเล็ก
แล้วมันมีความแตกต่างยังไงแดนหนึ่งกับแดนสอง
เหมือนกัน
ก็คือนักโทษตัดสินแล้วเหมือนกันหมด
หมดนักที่มาอยู่ที่ย้ายไปที่เดวัยหนุ่มบางเขนคือว่านักโทษเด็ดขาดหมด
ใช่ไหมฮะ เด็ดขาดหมดทุกคน
จะไม่มีระหว่าง
วัยรุ่นวัยหนุ่มวัยแก่
ใช่
คัดไหม
มาคัดครับ
อ๋อคือว่าเอาต่ำกว่า25
ใช่
มาอยู่วัยเปิดวัยหนุ่มบางเขน
คือไม่ต้อง25ไม่ถึงเลข3อ่ะ25 26 27 28อะไร29พวกเนี้ย
นะฮะ
คืออัดไปก่อนไม่ถึงเลข3อย่าเพิ่งไป
นะฮะ
อย่าเพิ่งไปแยกออกมาอัดเข้าเป็นวัยหนุ่มก่อนประมาณนั้น
ก็คือว่า อาจารย์บอกว่าเป็นยุคแรกที่เปิดวัยหนุ่มบางเขน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเป็นยุคแรกเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ฮะ
พออยู่วัยหนุ่มบางเขนแล้วอาจารย์มีเรื่องไปมีเรื่องมีราวกับเขาไหม
ตอนนี้มันไม่แยกบางนะมันเอาพวกนะอย่างกทมเราไปอยู่กับกทมเงี้ยไปรวมบ้านใต้มั่งบ้านอีสานมั่งมาอะไรพวกเนี้ยอย่างเราไม่ถูกกันเงี้ยเขม่นกันก็มี
แล้ว อืม อืม
อยู่พวกตีกันก็มี
อ่ะแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรถึงวัยหนุ่มบางเขนถึงได้มีเหตุถึงว่าเลิกใช้ไป
คุกเขาเรียกว่าภาษาคุกภาษาคนคุกปัจจุบันเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้ว่าคำว่าคุกแตกเราไม่ได้ไปทุบไม่ได้ไปทุบไปตีคุกให้มันแตกไม่ใช่นะ
อ่าฮะ
คำว่าคุกแตกคือความจุของคนน่ะมันไม่พอที่จะไป เก็บกัก คุกน่ะจะไม่พอเก็บกักคนแล้วเพราะคนมันแน่นมันอยู่ไม่ได้พอมันอยู่ไม่ได้เนี่ยความคิดของผู้ใหญ่หรือพวกผู้คุมอะไรพวกเนี้ยมันจะเกิดการแออัดหรือเกิดการจลาจลกันขึ้นมาก็เลยต้อง
อืม
ตอนนั้นนโยบายนั่นคือกรมราชทัณฑ์เขาจะทำอะไรไม่รู้คือไปสร้างคุกไว้แล้วที่คลอง5เป็นวัยหนุ่มกลาง
ซึ่งก็คือทุกวันนี้ก็คือทัณฑสถานวัยหนุ่มกลางปทุมธานี
ใช่ใช่ ใช่ฮะ
ครับ
ย้ายเมื่อวันที่14 ตุลา 38
14 ตุลา38โอ้โหยังจำได้นะ38ปี 38นะ14 ตุลา
ใช่ ใช่ ใช่ปี 38 ครับ
ก็จะบอกว่าจารย์ปานเนี่ยเป็นรุ่นแรก
ใช่ฮะเปิด
กล้าพูดได้เลยว่ารุ่นแรกของทัณฑสถานวัยหนุ่ม
ใช่ กลาง
กลางปทุมธานีทุกวันนี้
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ที่มีอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
คือรุ่นเปิดคุกเลย
ใช่ครับ
ลงรถมานี่เห็นเลยคือว่าใหม่เอี่ยมแกะกล่องเลยไหมเรือนจำ
ใช่ ใช่กลิ่นสียังอยู่เลย ใช่
อาจารย์คือไปเจออะไรนะ
คุกที่วัยหนุ่มอ่ะมันเป็นคล้ายๆแบบเป็นป่าช้าเก่าเป็นป่าช้าร้างอะไรพวกเนี้ยแล้วเป็นที่ของเอกชนแล้วก็รัฐไปร่วมซื้อหรือยังไงแล้วก็ทุบบาทพระเนี่ย
ทุบบาทพระเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
ทุบทำไมฮะทุบเพราะอะไร
ทุบเพราะบาทพระมันทำแบบบาทเนี่ยคำว่าบาทแตกเนี่ยมันจะไม่ทำให้ไม่จะไม่สามารถให้นักโทษมาเกาะกลุ่มกันเหมือนบาทดีได้คำว่าบาทอ่ะเพราะหนึ่งเราศาสนาพุทธเนี้ยเวลาพระให้พรอะไรพวกเนี้ยมันจะลงที่บาทไหมพระก้มหน้าพระอุ้มบาทอยู่
ครับ ครับ ครับ
พอบาทแตกปุ๊บเขาก็จะไปโรยไปทุบบาทแตกไปโรย
อืมอืม
โรยแล้วสร้างเรือนจำเพื่อไม่ให้นักโทษเกาะกลุ่มกัน
อื
จะให้มันแยกเป็นก๊กเป็นเหล่าอะไรพวกเนี้ย
ม อ๋อเข้าใจแล้วนะครับนะแล้วก็เป็นทุกคุกเลย
ใช่ฮะ
จะต้องมีบาดแตกอยู่ตรงพื้นที่ของบริเวณที่สร้างเป็นเรือนจำถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ฮะ
เพื่อที่จะนักโทษเนี่ยทุกวันนี้จะบอกว่านักโทษทะเลาะกันเนี่ยคือว่ามีบ้านมีฝั่งมีอะไรเงี้ย
อืม ใช่
เพื่อก็เพราะว่าบาดแตกเนี่ยแหละ
ใช่ครับเหมือนมันเป็นมนต์คาถา
มนต์ขลัง
เป็นมนต์
ความเชื่อนะของยุคเก่ายุคโบราณ
ของบาทเป็นบาท ใช่ฮะใช่ใช่ใช่
นะอ่ะทีนี้เข้ามาวัยหนุ่มปุ๊บเป็นยังไงครับตอนนั้นวัยหนุ่มครั้งแรกเลยที่เปิดมีกี่แดนครับผม
อ๋อมีสองแดนมีแดน
สองแดน
หนึ่งกับแดนสอง
แดนหนึ่งกับแดนสองแล้วเราลงที่แดน
แดนหนึ่ง
เข้ามาทั้งหมดกี่คนนะแดนหนึ่ง
แดนหนึ่งตอนนั้นประมาณ600กว่า
พอย้ายมาแล้วนักโทษเป็นไงเฮไหมดีใจไหม
ดีใจมันแบบ ดีใจกับสถานที่นะแต่ทุกข์ใจเรื่องการแบบการไปอยู่
ทุกข์ใจเรื่องการเป็นอยู่มันเป็นยังไงครับ
ใช่ฮะ คือเข้าไปตอนแรกที่แบบว่ามันไม่มีอะไรเลยอาหารการกินมันก็ยุ่งยากของบริการก็ไม่มีต้องเป็นเดือนกว่าจะเบิกของได้พวกมาม่ายาตรงยาตั้งนี่แบบ
อืม
แพงเป็น10 เท่า ล็อกคอแล้วก็โดนแทงเขานี่โดนแทงนี่ทะลุลงไปนี่
คือเห็นก็เห็นต่อหน้าเลยเหรอ
มันอยากเห็นใช่มันแบบแทงดูหายไปเลย
คือพลิกคออย่างนี้แล้วก็แหวกอย่างนี้เลย
อย่างเงี้ย ใช่แล้วก็ลงไปนี่เลย
เข้าที่หลอดลม